เอาสบายดีพี่ สบายดีสุภูสุคนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พ่อน้องมิ้นสิพาลงพี่น้องลงหนอง หางมปลาพี่น้อง ยามหนาวเราต้องหากินปลา มื้อนี้คิดดูได้ไหนบุพี่น้องเอ้ย
แต่กลิ่นหอมมันนี่เนาะ ป้าปลาบวยบวยบวยร้อยสบายดีไปลุง
แม่บ่กิน
ฮะ
ตัวบอน
ใครมาแบนนะ
เอามา แม่ที่บ่อยากได้ของนะ
เอาเลย ของอย่าพาว อ่ะสบายดีบาย
เอามา
ตอนนั้นเขาลืมเปิดกล้องพี่น้องเอ้ยตายหัวดีเหรอ
ร้อยกินเมื่อยวะ
เอามามาเด้
สบายดีพี่น้อง
ไม่
เจอกับซ่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง
มาแม่ส่งไปกินส่งติง
มื้อนี้ฮะ มื้อนี้เฮามา ตึกแฮท่าลมหนาวพี่น้องมันก็ยังหนาวอยู่ ลงไปนี่ห้อยหนาวจ้อยๆ
อ่ะผู้ได้สีบานก่อนแกบ้าน
มาคอยสิคัดใส่แนว
แกไม่ไง ผู้หวานผู้หื้อเลยพี่น้อง จริงๆทานกิน แต่ว่าน้ำบกแห้งเติบ
พกประสุก่อนเหรอ ฮะ
โอ๊ย
ยัง
โอ๊ยเดือกนะ
มาลงไปได้เปื้อนได้เลย
สี่ ถึงสี่ปีใหม่
เนี่ยน่ะถือเลยได้เฮ้ย
ปีใหม่ ฮะ อะไรแล้วจุดเดียวก็2021 2001เลย
ไปเข่งบ่
เก่ง
ไปเข่งก็อ้าว
ลูกมันลอยในตื้นนี่จับบ่ทันมัน
โอ้
ไปแล้ววะ
เกือบแม่นอันนี้เนาะ
บ้า ป่าไปแล้วนะมัน
มันลึกกึกกึย
เกือบได้ขึ้นเลย
ฮะ
เกือบได้มือ
เกือบเลยเมื่อ
ถ้าแม่นงมนะยันถืออยู่
ของเจ้าบอกกำหัวเลย
เดี๋ยววานไปน้ำ ยังไม่ให้สักที
ใบตอง บ่ก็เราใบตอง
โอ้ลึกคุยอยู่ด้วย
อมลึกกึกกึยแหละ
อืม
<coughs> โอ้ลูกสาวก็ได้
ได้มาแล้วหนึ่งตัว
โอ๊ย
ไปยังเปล่า
อ้าวใครจะหมาน
ปลาหมอ
ต้องมาลุ้นกัน
เอากุ้งพี่น้อง
อ้าว อ้าวอ้าว <laughs>
แต่แซ่บนี่พี่น้อง
ใส่ของ
เอาถึก แล้วถึกแล้ว
เนี่ย ร้อยพอได้ก็ถึงแล้ว
บาน้อย
มานับโตสักกันโลพี่น้อง ผู้ได้สีได้หลาย
เอาไปนั่นบ่
ยาย
จัดไป
พอดาวก็มากินแล้ว
พอได้กับพอสิน
ปลาขาว
แต่ลุงเจ้านำไปแล้วสี่
โอ๊ย
ปลากระเดิดเด้อพี่เนาะ
เลิศ
ปลากระเดิด
แล้วก็เดือดก็เดือด
ทอดตำหุ้งสุดยอดเด้พี่น้องนี่
ปลากระเดิดพี่น้อง ปลานี่นะพี่กุ้งก็มีตัวใหญ่
กุ้งก็มีบ่
ฮะนะผู้
เอ้าแม่นติ
เป็นสีหาโตผู้กุ้งก็ได้
เติดตึงตึง
ตุ้นง่ายนะ
โดย
อยู่ใน
ก้อยกระแซบเขามีหลายๆ
อ้าวโอ้ ย
ปลากระเดิดนี่นะ เด้ตึกหย่อนเข้าไป สี่แล้วพี่น้อง
พอชินไปใส่น้ำพอชินเนาะอ้าวดมจากก็มี
ลุงน้ำหนาสี่แล้ว สี่แล้วเฮ้อทางไหนดินแดดเนี่ยบอม ปลาดุกนะเฮ้ย ปลาหยัง
ออกบ่ได้ ลงเหมือน
ปลาคอ
ไปที่นั่งที่ดินนี่
บ่เห็นปลาดุก
เห็นบ่
ล้างน้ำ
เจ้าพระงามเลยพี่น้อง
กุ้งกระโดดแซ่ว
ร้อยเฮ็ด
เจ็บบิ๊กไม่ก่อน
ฮะ คิดเบ็ดบ่
เชดจิตเบ็ดไอ้นี่ เชดจิตเบ็ดต้มมีไหม
มาทางนี้ติเฮ้ย
จิตเบ็ดไหมแบบมันมีไหมนะซื้อไอ้ขอได้เด้อไป
แบบได้ลูก
จิตเบ็ดป่าแต่บักบี้เขาเนี่ย
ดูดูดู ดูดูดู
ระวัง ระวังป่า
มึงดูปุซินเนี่ยป้า
อู้สักตัวอยู่นี่
จักโตนเฮ้ย
แกมปังแล้ว
สองตัว มีแต่รุ่นเดียวกันเลย
เบิ่งเบิ่ง
โอ้ย
ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยค่าลูกสาวคันสิไป
แม่นบ่
ต้องให้แฮมาหา
แม่นบ่ลอย ค่าลูกสาวบ่
ไปขอน้อยเนาะ
ได้ตัวหนึ่ง
เด้พอเห็นเธอ
มีแต่ลูกมันแม่มัน
ตัวนี้ตัวมันบืนไปนะเฮ้ยซ้ำนี่บ่
เออ ซุ่มเดียวซุ่มเดียวกันนี่
อีหยังนี่นะ
ขี่ควาย
กี่คอย โอ้ย อาด
โอ้
ร้อย
นวลจันทร์บ่
เก็บร้อย
ไปรอบเลย
โอ้ย
อ้าวบ่รอดบ่ไป
ได้ใจเออ
ลงไปก็ยังบ่โล
ก็รอด ก็เลยปล่อยรุดมือนะ
มา
บ่ใส่ของบ่นี่นะ
ได้เลยแล้ว
บ่ เฮ้ย
ไป
พอมินในอีได้อันนี้พี่น้อง
นะ
ลุงจะ
ลงไป บ่เก่งมาก
ออกมา บ่อนเล่น
ลองยังเดี๋ยวนี้
เออมันละกึกกึย
ใช้ผ้าว่าวนะ บ่ลอย
ฮะ
ใช้ผ้าว่าว
เจ้าเขาเล่นผัก โอ้ย เอ๊ะ อ้าม โอ้ยโอ้ย
จะได้กระส่งเพื่อนอีก มึงพอได้แต่ปลาคอใหญ่แล้วร้อย
ไม่
โอ้ย คือจึงจะเลืออยู่สิดอก
รถไม่
คนงามเห็นยังกับเอีย
ตัดเรียบร้อยเลย
คือ
ปูน้อย ลอยนะ
เก่ายามเข้มแท้
ขาว
ปัง
โอ้ย
โลบักใหญ่ เก็บมาเลย
ขอแค่ไปเลย
เป็นยัง
หันเก็บ เบิก ไปชูนมันนี่
อึบ อึบ
เบิกให้ชูนดิ
อาจับดูอีกเลย
มา
มานำพอดาน
ก็พอกินว่าเส้นอะไรกูลงไปนี่
ตกอยู่ดีละร้อยเฮ้ย ฮอดน้ำนับทนเลยนะ
เอาไปเฮ้ย ก็
ปลาขอพี่น้องมันบืน อึบ โอ้ มันบืนมาน้องนี่เด้ แต่มันอยู่บ่จักปลาไอ้หยะอยู่บ่จักได้น้องตัว
โอ้ยมันรอปลาคอใหญ่
แบบไหน
ปลานวลจันทร์
ตัวมันใหญ่บ่เฮ้ย
ตีนะ เขามีงอดยักเลยนะบุมี
ปลดขาดนะเฮ้ยเลยบ่เฮ้ย บ่หลุดมือบ่
ดูกับถือว่าบ่แม่นของเฮา เอาง่ายๆเลยแล้ว ดูกับบ่แม่นของเฮาคันเข้าของก็แสดงว่าของเฮา
อ่ะปลานี่
มันขึ้นตลอดเนาะ
ตัวเดียวบ่
คันเพิ่นตกแสดงว่ายัง
บ่ทัน
ทันคือเก่า
<laughs>
ลงน้ำเห็นกระทัน ทันว่าลงนะใครนี่
มันคือจุดเลย
โอ้มีแต่กลุ่มตัวใหญ่อยู่เลย กลุ่มลายอยู่ได้นี่
ลายแห่งแก่มัน
ในนี่บ่ทันมัน ตึกบ่หอดมัน นั่นนั่นโอ้ย
อ้า พี่เปียไหมปลาตาไป <laughs> ไปใหญ่
ไปทางไหน
ออกแหละ
เออ
บ่มันบ่ได้อยู่ในแฮลุง
โอ้
ตึกบ่หอดนี่มันอยู่นี่
เออนั่นแหละมัน
เออ
ปลาคอใหญ่บ่เฮ้ย
คันบ่ปลาคอใหญ่กับป้านะ เลยปลาคอน้อยคันบ่ปลาคอใหญ่กับปลานวลจันทร์ ตึกบ่หอดเหมาะ ก็แม่นโกมในนี่เราโอ้ยมันก็เล่น
สงสัยอย่าหนาวเลยเนาะ อ้านั่นน่ะ ปลายังเลย
ปลาคอ
ได้แล้ว
ได้หนึ่ง
มีแต่ปลาขาวน้อยพี่นะ
โอ้ยกุ้งเต็มอยู่ โอ้ยเสียดายคือหอดบางแนวกุ้งลายเลย
นี่ใส่
พี่ เอาหาปูมาเก็บเอาหน่อย
บ่มีคุก
พี่
ปลา
เต็มอยู่
กุ้งไปกับกะอักอยู่
โอ้ยตึกเฮบ่หอดปลา
มีแต่กุ้ง
ห้องไม่ตอดมาดิ
ไปเก็บเอาก่อน อย่า อย่ามันดิ ต้องมาเก็บเอาแล้วกุ้งในแหงกะลาอยู่พี่ โอ้ยอย่ามันกัด ไม่ได้มันกัดเยอะ เอาไม่ได้มันคืนท้ายเลยจับ
แสดงว่าต้นนักอาจารย์ปลาคออยู่เลย
ดูดูดู ให้แม่ตอดมาสวิงไปแม่สิแข่งไป
ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ตัวนี้
เฮ้ยเอาขึ้นมาท่องอีเมล
เดี๋ยวไม่โคโลก็แล้ววัดตีครับผมมือเลย
หาย
ก็แล้วไม่บ่
โยงกันมากพ่อ
ไม่ต้องมาสวิงป่ะ
เกินนะลุงเนาะ
ตัวน้อยยังว่าได้เลย
ไปบอกแม่ตอด
สันก็รู้อยู่
เอาขาสวิงบ่เราจะดีตัวเอง
ว่าได้ปลาใหญ่เลย
ปลาคอใหญ่ลุง
โอ้
ตัวไปกับเพิ่นปลาคอบ่จ๊ะ
ยังพัน
อ๋อมันจะขึ้นที่
เฮ้ย
นี่มันยังมันลอยลงไปตอง
สองตัวบ่เฮ้ย
สองโต จักว่าเพิ่มบ่จัก
จับตัวใหญ่ที่เรากินเก่าแล้วหน่อย
เอาคนใหญ่พี่น้อง
นั่นนึกว่าปลานวลจันทร์
เอาตัวใหญ่ก่อน
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ก่อนบ่ มันจะขึ้นพี่เนาะ
อ่ะ โอ้ยกำหัว
อืม
อย่ามา
กับเปียกแม่ได้อยากเอาเด้อ
มากายบ่สิ้นตียางบ่สิให้ค่อยยาง
จะว่าถือก็ลอยอย่าไปทิ้งยาง
มาแม่
เอา
อยากไหนอยากไปเถอะ ไปกับคุณย่าคือกัน
โอเค
แต่ออกแดดนะฮ้อนพี่น้องเอ้ยบ่เข้าโลกห่มพะหนาว
หอยย่างหอยหัวหอย
โอ้ย
แดง
ทันอยู่ลุง
บ่ทัน
ง่ายบ่
นั่น
แหนี่นี่ละแวนบ้านมัน
ไว้ไว้ชิ โอ้ยบ่ทัน
บ่มันบ่ไปไกลดอก
โอ้ย
แคมพังเลยเด้อ บ่ใหญ่ดอก
นี่แหละมันสิจั่วเขานี่เลย
บ่ใหญ่
บ่อนเก่า
ว่าสิเมื่อสวิงปะ ไหน มาได้
โอ้ย <laughs> ปลาตาบอดดอกสิเขา
จัน
<laughs>
มามามาเมื่อสวิง
บ่ติ แม่บ่ติ
มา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 
เฉย ผู้
อ้าว
บ่แตกไปน้ำก็มีโอ้ย
ปลาน้อยนะเนาะ
เป็นน้ำเฮบ่แตก
อ้าวพี่พี่พี่
ไอ้วะ โอ้เฮบ่แตกกระถือเชยเด้อ
ตะคอยบ่เฮ้ย
สองอีกตัวใหญ่เติบ
<laughs>
ทำไมเฮบ่แตกได้นี่
แตกยักษ์สิสับได้
ก็ย้อนว่าเขามันแตก
โอ้ย
เฮ็ดโคใหม่ก็
เอามาน้องพี่ติเฮ้ย
นี่ปาน บ่มาเฮ็ดดีๆ แม่สิ จักตัวได้จอมตัวได้ยังเขาละบาด
โอ้มากุ้งหลายแท้ เอาละ
เอาลูกคันจะเอาได้ โอ้ยมันก็แล่นลอย พร้อมสำนันบ่สิได้ พร้อมเจ้าบ่ทันมันดอก
ไป เลย
ไป
ตัวนี้ก็ใหญ่เติบพี่เนาะ หาโจมเฮก่อน
ใครลงหน้า
บ่ลงได้เปิด
บาบา
เดี๋ยวเจ้าประเทศยังขึ้นแค่เลย
ไปเอามาเร็ว
มีแต่ตัวใหญ่เนาะ
ๆสิเกาะนี่
ในเมืองในนี่กุ้งนะ
ตัวยายอยู่แล้ว
ตัวบักเวบเลย
กุ้งมันตัวยาย
พวกเรามาเอาเร็ว ว้าว
ยัง ยัง
โอ้ยทันปลาขาว ทันปลาขาว
ว้าวอยู่มันอยู่ในนี่สุพรรณมามันพุ่มป้าอยู่นอกเอง
ลุงมันบ่ได้จักตัว
ตัวน้อย
โอ้
ตัวใหญ่จะเหาะใจ
นี่ไปอีกเลย
จริงกับไป เข้า
โอ้ยกุ้งนี่น้ำเค็มหาจับเอาก็ได้นี่นะ
ลาย
บอกให้เปีย
โอ้ยลมแล้วลมบ่ได้จักตัวปลาบุบบับบุบบับ
นี่เฮ้ยนะแจ๊ะนี่เฮ้ยนี่
มันยังอยู่อยู่บ่
นี่ลอยปลาน่ะนี่ลอย
นั่นนั่นนั่น
เจ้าหวานมาฮอดปลา พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ กูเลยแซ่บพี่น้องเอ้ยมาเป็นมานเอาปลาอยู่ในหนอง
กู้โลดเลย
พอพี่น้อง
ไงวะพี่
โอ้ยอยู่นอกแห่พี่
ขึ้นมา แสดงว่าเฮางมปลาบ่เป็นบ่จัก บ่เอาขึ้นมาบัด
มาอีกแล้ว
บ่เอาขึ้นมาบัดถือ
พี่น้องแห่ก็มีป่านะพี่น้องเอ้ย
ส่วนหลายอยู่นอกเนาะ
เออ
นี่เฮ้ยบานมาได้นี่
ปลาในใช่อีก
นี่
ยังบ่หมดบ่
บอ
เข่งตัวเก็บเลยเนี่ย
มันก่อน
สักรอดบ่ได้เลยนี่
เสียวลายอยู่บ่ปลานี่
เนาะ
จัดหนักแล้ว
จากน้ำลุงจะแล้วเฮ้ย
บ่ได้ทำได
จัดไปเฮ้ย ของไผของมัน
ที่เส้นสามารถจับได้ทำไดจัดโลด
นี่นะนี่ร้อยยำออกมาเอาชิ้นมันเออนี่
มันสิยังมีอยู่บ่
นี่ปลามันลงในไม้นี่หือ
ป่าไป
ปลาพี่คือตัวใหญ่แท้
ฮะ
คือตัวใหญ่แท้ทางหนาเจ้าน่ะ ทางหนาเพิ่นเลี้ยวหลัง
เอาขึ้นดูใหม่นี่เอาขึ้นดู
หมอว่าวันแล้ว
อยู่ในแห่บอกกาบ่ะ
อยู่นอกกะวะ
นี่
มาดินะ
น่าน่าน่า
โอ้ โหโอ้พี่น้องไอ้ปลาน้องลูกลายอันนี้ ซ้ำเลี้ยงไว้ปะโคน่ะ
ใครคอยว่าเพิ่นบ่เชื่อ
ตึกปุ๊บโดดโพง
ตัวเลยเนาะ ถือแหกวมแล้วดิ้นดึกๆโลด
คันตึกอยู่ห้วยนี่มันก็คักเลยนะลุง
โอ้ยมันก็ม่วนนะ
ตึกปุ๊บพงพังพงพังลูก
เพิ่นน่ะใส่อยู่ลุ่มก็บ่ได้
นี่ก็ตับปลาคอพอดีพอดี
จินบ่
งมมึงอยู่บ่
ว่าสิเจ็บ หนาวขีดไป
ใส่มาอีกแล้ว
ไปก็เด้อ
ป้าพี่น้องเองก็ตัวใหญ่
โอ้ยพญาจี
จีนไหมเนาะ
คือใช่เจ้าวัง
เอาไป
ลอยแก้ไปลอย
ไปเก็บมาได้
ลอยเอาไหม
ใช่เจ้าวังอันนี้เนาะ
อืม
เจ้าวังเพิ่น
ก่อน
เดี๋ยวมา
ลอยลอยไปเรียนนะพอสินผู้ไปสิถ่ายรูปให้ เอาลูกสาวก็
อย่า
ไป
เอาใส่ของอยู่บ่
ใส่ของ
มันบ่รุนกายออกมาบ่เฮ้ย
โอ้ไกลแล้ว
หางมันน่ะ
อันนี้อ้าเฮ้ยอีอะไรเฮ้ย
ป้าแสดงว่าอยู่ในหัน
จะลุกจะลุก
เอาบ่
เขาบ่ใส่ของ
สงสัยสิได้ปลดของแล้ว
เขาบ่ใส่ของก็เอาปลาใหญ่นั่นไว้อยู่ให้หน้าก่อนก็ได้
เนาะ
ไว้ทั้งฝุ่น
ไป
ไว้ทั้งพี่
ทั้งเทิงทั้งหาแถวคุ้มก็ได้บ้างทั้งก็บอก
มัน
เจอแต่พี่อะบ่
เจอแต่พี่อย่างงัว
พอดาไปกี่ตัวจะว่าหอยอยู่ในไห้นะ
เดิน
เจอแล้วบ่ลุง
เพราะเราบัญชีคุยอีดี
แสดงว่ามันมาก่อนกันอยู่ในนี้เนาะ
คอ มันจะลุงงามๆเลยปะคอก็ได้
เออมีแต่โตพอดี
คนหน่อย
ทีนี้เสียบย่างเลยนี่
แม่นโอ้บ่ได้เอาไฟมาเนาะ อีจักโตจังมื
โอ้ย
ย่านตาย
เห็นไฟ
น้องหนึ่ง
หมดแล้วตัวเดียวเลย
น้องหนึ่ง
ของคะแนน
ตัวถือแหละตัวเดียว โอ้ยังติดขึ้นมาอยู่ หลุดไปนำก็มี นี่แต่ปลาค่อส่วนหลายนะพี่น้องเอ้ย ปลาดุกผู้ว่า ตบมือยังบ่เห็นจักโต
เหลือเพื่อนจะเตือนเบิด
จะเห็นจักโตเลยลุงปลาดุก
ตัวนึง
นี่ยังบ่เห็นจักโตเลย มีแต่ปลา
พี่น้องเอ้ย มีซ้ำใหญ่เนาะ มีแต่ปลาคอใหญ่ นี่ของหนึ่งได้นะ ตกแล้วน้อย เทอ่ะ
บ่มีจุ้ง
บ่แล้วเอาขึ้นมาแล้วบ่ได้แสนไปเสื่องเมียน มันหนักติ อันนี้ปลาจีนพี่น้อง ว้าวว้าวว้าวจับไปเลย เฮ้ย
ซ้ำตัวน้อยโพด
อ่ะ
เอาซ้ำให้แม่เลยนะ
เอ๊ะทางนี้ มันเป็นมุนเลย ปลาจะหน่อยมันเลือดออก
โอ้ยพี่น้องโทษที
ต้องมาใส่กับซ้ำดิ
มาเต้น
อ่ะกอดดีๆกอดดีๆ
โอ้ยข้าเลยนะ
มือขอจับไปได้ได้นี่กอดดีๆเด้อ ฮะ
ขอบใจทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ้อกันคลิปหน้าสบายดี